สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก็วันนี้ จะมาพามาดูพันธุ์ข้าวพันธุ์กอเดียวของเรานะครับ เป็นข้าวดอ ข้าวเหนียวดอกอเดียวของเรานะครับผม ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดอกอเดียวที่เราเก็บเกี่ยวมานะครับ ตัวนี้เรา รอเอาเข้าไปที่โรงคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะเป่าเมล็ด เมล็ดลีบแล้วก็ฟางหรือว่าอะไรต่างๆที่ติดอยู่ออกให้หมดนะครับ นี่ก็มาดูเมล็ดเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย นะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเมล็ดเบื้องต้นนะครับ ก็เราทำการ เก็บไว้อย่างดีครับ ตอนนี้ มีอยู่แค่เก้าสิบกระสอบนะครับ ปีนี้ได้ได้ข้าวเก้าสิบกระสอบนะครับผม ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเข้าโรงคัด แล้วก็สามารถที่จะแพ็คส่งท่านได้เลยนะครับ เข้าโรงคัดก็ไม่เกินหนึ่งวันนะครับ วันต่อมาก็ส่งท่านได้เลยนะครับสำหรับข้าวเหนียวดอพันกอเดียวนะครับ ของเราเก็บเกี่ยวตั้งแต่ กลางเดือนมิถุเอ้ยกลางเดือนตุลาคมนะครับ ข้าวเหนียวดอเป็นข้าวพันธุ์สูงนะครับ ที่เราทำ ถ่ายคลิปเบื้องต้นให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่า เทสรสชาติแล้วเรียบร้อยนะครับ รสชาติดีหอมนุ่มนะครับ กินอร่อยนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับ ไปต่อกันยาวๆเลยครับ พันธุ์นี้ ถือว่า ใช้ได้ครับ ไม่แข็งนะครับ แล้วก็ ตอบสนองต่อพื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากไปทำก็ ลองดูนะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้ครับ ตอนนี้เราเปิดจำหน่ายและเปิดจองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าโรงคัดเสร็จปุ๊บ เราก็จะ แพ็คส่งคนที่จองเข้ามา ก่อนหน้านี้ไปเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาพันธุ์ข้าวไว้ปลูกปีหน้าก็ โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สาม หรือว่าทักเข้ามาในเพจ Facebook ได้เลย หรือว่า ทักเข้ามา ในแชท ได้เลยนะครับ เรายินดี จำหน่ายให้ท่านในปีนี้นะครับ ข้าวเหนียวดอพันกอเดียวนะครับ หรือว่าข้าวเขาวงนั่นเองนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ